คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับ วันนี้ก็ 13 กันยายนแล้วครับอีกแค่ 3 วันนะครับ 3 วันผลการออกสลากจอกแล้วงวด 16 กันยายน 2563 ครับ ช่วงนี้ก็จัดโค้งสุดท้ายกันมาเลยนะครับเอาสูตรล่าสุดกันมาเลย สูตรที่สายด่วนล่าสุดนะครับ โค้งสุดท้ายหน่วยล่าง ช่วงนี้เราจะปักหลักแต่ละหลักโค้งสุดท้ายนะครับ ลองมาชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับหน่วยล่างนะครับไปเทียบชนกับปักหลักหน่วยล่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบชนให้ดูตอนท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายเทียบชนหน่วยล่าง เราจะเฟ้นหากันสุดท้ายท้ายสุดนะครับว่าหน่วยล่างเราจะได้เลขอะไรสำหรับ DTV ช่องของเรานะครับ ลองดูนะครับสถิติ5งวดระยะสั้นมาแรงครับสำหรับโค้งสุดท้ายหน่วยล่างใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างครับสองหลักครับหลักแสนหน่วยล่างนี่ครับหลักแสนรางวัลที่1หน่วยล่างเลขท้ายเลขล่าง2ตัว ผลรวมไปบวก1 3 3คงที่ครับขออนุญาตเขียนตัวเลขคงที่ไว้ในแต่ละงวดนะครับ เราจะถอยหลังไป5งวดในการคำนวณครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วไปบวก1 3 3คงที่ ถ้าบวกแล้วเราได้เลขผลลัพธ์เลข2หลักเราทำยังไงครับ เราเอาแค่หลักหน่วยหลักเดียวครับ เอาแค่หลักหน่วยของผลลัพธ์นะครับ เอาลองดูครับงวดแรกคำนวณไปด้วยกันเลยครับ วันที่ 16 มิถุนายนถอยหลังไป5งวดนะครับเฟ้นหาบรรทัดต่อมาคือ1 กรกฎาคม งวดต่อมาครับใช้ผลการออกงวดก่อนหน้า หลักแสนเลข5ครับ หน่วยล่างเลข4ผลรวมคือ9ได้ผลรวมคือเลข9แล้วไปบวกตัวเลขคงที่ครับบวก1คงที่เป็นเลข10ใช้เลข0 0เดินหน้า3ได้3 3เดินหน้า3ได้6เราได้เลข0เลข3เลข6ครับ ผลการออกหน่วยล่างนะครับ1 กรกฎาคมออก8 3 3ครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องตรงกันครับสำเนาถูกต้องครับโอเคครับนี่แหละครับวิธีคำนวณเอามาดูงวดต่อมาครับหลักแสนเลข3หน่วยล่างเลข3ผลรวมคือเลข6เดินหน้าไป1ครับเป็น7 7บวก3เป็น10เอาเลข0 0บวก3ได้3 7 0 3 16 กรกฎาคมออก53ครับแล้วหลักหน่วยก็เป็นเลข3ดังเดิมครับ เลข3เข้า2งวด ผ่านพ้นไปครับ ต่อมาขออนุญาตบวกเลขเลยนะครับหลักแสนกับหน่วยล่าง8บวก3เป็น11เดินหน้า1เป็น12ใช้เลข2 2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8 2 5 8ครับ1สิงหาคมออก92 2ครับเข้าในตำแหน่งหน่วยล่าง โค้งสุดท้ายหน่วยล่าง3งวดผ่านไปครับงวดที่4ตามมา5บวก2เป็น7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4 8 1 4ครับแล้วก็วันที่16สิงหาคมครับออก88ถ้าไม่มีเลข8นี่แย่เลยนะครับเพราะออกเลขเบิ้ล ถูกต้องครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดงวดที่5หลักแสนกับหน่วยล่างครับ9บวก8เป็น17บวก1เป็น18ได้เลข8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4 8 1 4 1 กันยายนนะครับ9 9 9 9 9 7เลขล่าง98 8ครับเป็นตัวที่เข้าหน่วยล่าง สถิติ5งวดครับ งวดแรกครับเลข3เข้า83งวดที่2เลข3เข้า53งวดที่3เลข2เข้า92งวดที่4 8เข้า88งวดที่5 8เข้า98งวดที่6ครับ หลักแสนเลข9หลักหน่วยล่างเลข8ผลรวมคือ17บวก1คงที่เป็น18ครับได้เลข8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 1บวก3เป็น4รอผลครับ8 1 4ครับ16 กันยายน สถิติ5งวดโค้งสุดท้ายหน่วยล่าง ที่อาจารย์พูดอย่างนี้คือก่อนหน้านี้เรามีสูตรปักหลักหน่วยล่างมาแล้วครับสูตรหนึ่ง เราได้เป็นเลข813อันนี้814นะครับ หลักแสนหน่วยล่างบวกกันไปบวก1 3 3คงที่สถิติ5งวด9บวก8เป็น17เดินหน้า1เป็น18ได้เลข8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้4 8 1 4สถิติ5งวดจะเห็นว่า สูตรแรก813สถิติ7งวด1ดาวนะครับสูตรเก่าเล่าใหม่8กับ1ชนกันครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเน้น8กับ1แล้วกันนะครับ8กับ1ครับ เขียนไว้ตรงไหนดีครับ เขียนไว้ข้างๆแล้วกันนะครับ8กับ1หน่วยล่างเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปติดตามชมหลักอื่นๆทีนี้คลิปนี้เป็นการทำหน่วยล่าง หลักแรกครับโค้งสุดท้าย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย